ครับก็มาอบรมนะครับ โครงการประกอบธุรกิจโรงแรมขนาดเล็กนะครับใครๆก็เป็นได้นะครับ ของคุณแจงก็ถือว่าสนุกสนานและก็ได้ความรู้มากนะครับไม่ใช่เฉพาะสำหรับคนที่ เพิ่งเริ่มนะครับ คนที่เริ่มมีโรงแรมแล้วประกอบไปแล้วก็สามารถมาเรียนได้เพราะว่าทางคุณแจงเองเนี่ยถือว่ามีความรู้ที่กว้างขวางแล้วก็มี ประสบการณ์ที่เรียกว่าไม่ใช่เฉพาะโรงแรมขนาดเล็กโรงแรมขนาดใหญ่ผมเองคิดว่าก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ในคอร์สนี้ได้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณความรู้ทุกเรื่องตั้งแต่แนวคิดในการออกแบบไปจนถึงการจัดการระบบแม่บ้านต่างๆนะครับ ซึ่งก็ถือว่าได้ความรู้มาพร้อมที่จะ เอาไปประกอบนะครับ กิจการได้ทันทีเลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางคุณแจงเจ้าของเป็นอย่างยิ่งครับผมขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ มาคอร์สนี้ด้วยความรู้ที่เป็นศูนย์ แต่อยากจะบอกว่าในการมาครั้งนี้เนี่ย เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะได้กลับไปไม่มากก็น้อย แต่แต่ในการสอนของอาจารย์ อาจารย์สอนละเอียดมาก แล้วก็ให้ความรู้จากประสบการณ์ที่อาจารย์อาจารย์มีเองเลย นั้นแล้วอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ ให้ลองมาดูแล้วก็ สิ่งที่ทุกคนจะได้เนี่ย รับรองว่าเป็นประโยชน์ค่ะเป็นประโยชน์แล้วก็ใช้งานได้จริงค่ะ
สำหรับสองวันนะคะที่ได้เข้ามาเรียนรู้หลักสูตรเจ้าของโรงแรมและรีสอร์ทขนาดเล็กที่ใครๆก็เป็นได้นะคะ ต้องบอกว่าความรู้แน่นค่ะ แล้วก็เป็นเวิร์กช็อปที่เราก็ไม่เคยได้มีความรู้ด้านนี้มาก่อนนะคะ แต่สองวันค่ะ เต็มที่มากๆเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณกับอาจารย์กลิสามากๆเลยนะคะ ที่ถ่ายทอดความรู้แล้วก็ประสบการณ์ ให้เราได้เข้าใจแล้วก็มีวิธีการรวมถึงการวางแผน แล้วก็ business ของเราที่อยากจะไปทำโรงแรมแล้วก็รีสอร์ทในฝันของเราได้ค่ะสำหรับท่านไหนที่ ดูอยู่นะคะ แล้วก็กำลังตัดสินใจหรือว่าอยากทำเป้าหมายของตัวเองมีความฝันในเรื่องของการอยากสร้างโรงแรมหรือว่ารีสอร์ทนะคะ ต้องเข้ามาเรียนรู้ค่ะ ในสองวันกับหลักสูตรนี้ให้ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ